ไปสีแล้วมันมุนเอาขึ้นเลยว่าซั่นหกแต่เข้าตั้งแต่เช้าๆหกแต่หกโมง
กำลัง สวัสดีครับผม
เพราะว่าตอนเช้าตอนเช้า
ครับ พ่อใหญ่องค์หยอดน้ำกรดด้วยครับนี่
ไปยังว่าท่านอยู่
กำลังผสมน้ำกรดครับ
ข่อยเกี่ยวว่าท่านอยู่ข่อยออกไปยังอยู่ทงนึงเขาเฮ็ดนำอยู่
ไปหยอดยาง
ทงทงหน้าเขาไปฝากไว้ทงหน้า ยี่สิบสอง
จะไปถ่าย ไปเออแล้วก็ถามถามว่าพร้อมว่าเขาเจ้าใช่เอียงแน่
อ๋อต้องเฮ็ดจังไดจังไดเพราะว่าต้องไปถามก่อน
นี่ครับ
มีดแรก พวกหนูจะเอาไอ้แนวไอ้ใส่คือใบพัดพัดลมนี่ไปใส่เครื่องใส่เครื่องตัดหญ้าแล้วก็จะเป่าไอ้
มาเฮ็ดหยัง
เป่าเฟียงเป่าหญ้าออก
อ๋อ นี่ครับเขาหยอดละ ยางบ่ออกแล้วตอนนี้ นี่ละ เอากับมึงคล้องตัวเนาะ
ว่าสิเกี่ยวว่าโลดไว้
นี่ครับ ยางเสี่ยองค์ครับยางเสี่ยองค์
คือเดี๋ยวแล้วว่า
รถกระสอบมันเมื่อย นอกจากพวกหน้าทงไรสองไรสามไรยังสิรถกระสอบมันได้อยู่ เออ
ตกใจหนูถามอยู่นะ
เนี่ย
ว่าให้เกี่ยวเหรอเนี่ย
บ่ยายลิขิตแหม
เดี๋ยวเกี่ยวให้อยู่
มันก็เมื่อยแล้วเฮ็ดจั่งซี้
ถือว่าจะสอบ
นี่ครับเสี่ยองค์กำลังคนน้ำกรดครับยางมีดแรกครับเก็บขายมื้อวานนั่นครับผม
โอ้ยสองมือ
ขี้คร้านบ่บ่ได้กรีดบ่
สองคืนเลยโอ้ยกี่
เอ้ยเมาเหล้า
โอ้ย ป้าเฮ็ดกินเด้
เตี้ย นะครับ สามมีดก็เต็มโป ต้นนี้น้อยนึงเนี่ย
ปลาไงบ่เต็มตัวหรอกปลาไง ปลาหน่อยมันทำอย่างนี้ปลา
ครับผมคลิปนี้ก็จบซ้ำนี่นะครับสวัสดีครับ
เอาเอาไปตาก